ก็มีใยอาหารชนิดน้ำไม่เยอะไปนะละลายน้ำได้ สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เนี่ยจะชวนเพื่อนๆมาดูแลร่างกายตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็เป็นการสร้างบ้านให้กับจุลินทรีย์ตัวที่ดีในร่างกายของเราสร้างบ้านแล้วก็ให้สารอาหารด้วยนะคะเพื่อนๆอันนี้คือผงคลอโรฟิลนะที่เนี้ยจะชงดื่มตลอดทั้งวันวันละประมาณ3ขวดนี้นะคะก็คือประมาณเกือบ2ลิตรหรือ2ลิตรนิดๆประมาณนั้นนะคะก็อยากชวนทุกคนนะมาทำน้ำคลอโรฟิลถ้าไม่สามารถจะทำเป็นคลอโรฟิลจากผักพืชได้ ก็ทำแบบ คลอโรฟิลผงอย่างนี้แล้วก็อันนี้เนี่ยกินอันนี้คือสารอาหารที่พิทักษ์ภูมิคุ้มกันในร่างกายซึ่งเนจะทาน3แคปซูล1วันเนทานอยู่ทั้งหมด6แคปซูลนะคะ สามารถดื่มกับคลอโรฟิลแบบนี้ได้เพราะว่าคลอโรฟิลเนี่ยเขาให้แมกนีเซียม แล้วก็สารอาหารในนี้เยอะนะในคลอโรฟิลเนี่ยนะคะมันก็คือสารอาหารที่เป็นโพแทสเซียมแมกนีเซียม copper ที่ไปช่วยทำให้เม็ดเลือดแดง แข็งแรงนะไปสร้างเม็ดเลือดแดงด้วย แล้วก็ส่วนไอตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยในทานเพื่อที่จะเป็นสารอาหาร ให้กับเจ้าเซลล์ พิทักษ์ร่างกายของเราเนาะส่วนเกลือดำเนี่ยนะคะก็เนี่ยก็จะดื่มเพื่อที่จะทำให้ได้รับสาร แร่ธาตุ84ชนิดทานกับมะนาวดีมากมะนาวมีวิตามินซีวิตามินซีจะนำพาแมกนีเซียมแคลเซียมซิงค์สังกะสีที่มีอยู่ในเกลือดำเนี่ย เข้าไปได้ดีมากยิ่งขึ้นช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้ดีมากยิ่งขึ้นซึ่งเกลือดำเขาก็เป็นแบบอิเล็กโทรไลต์เนาะร่างกายสามารถดูดซึม นำไปใช้ได้เลยนะคะวันนี้เราจะได้ทั้งบ้านของจุลินทรีย์นะ บ้านของจุลินทรีย์ก็คือพวกไฟเบอร์จากอาหารเราจะได้ทั้งเอนไซม์จากผักสดและไอ้ส่วนคลอโรฟิลเนี้ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ามันไปได้ส่วนไหนได้ระบบหลอดเลือดนะคะหลอดเลือดและหัวใจแล้วก็ช่วยล้างสารพิษในร่างกายด้วยนะ อันนี้ทานให้ได้4ขวดนี้นะคะเพื่อนๆถ้าใครมีผงคลอโรฟิลที่ซื้อจากเน็ตไปเนาะ
ตอนนี้เป็นเวลา 4:30 นะคะเนจะไม่ fix ว่าใครตื่นกี่โมงแต่จะ fix ว่าเมื่อตื่นมาต้องทำแบบนี้นะก็คือต้องมาชงผงคลอโรฟิลชงน้ำไว้กินเบต้ากลูแคนเนาะเพื่อที่จะเพิ่มจุลินทรีย์ ตัวที่ดีก่อนเพิ่มเกราะป้องกัน ผู้พิทักษ์ร่างกายเราก่อนวันทีนี้เราก็จะมาเตรียมอาหาร วัตถุประสงค์เราจะไม่กิน น้ำมันนะคะในตลอด 7 วันนี้ อาหารที่จะกินหลังจากนี้นะคะตั้งแต่แล้วแต่เพื่อนๆตื่นอะถ้าตื่นเช้ามันก็จะทำให้เราทำระบบได้ดีมากตีสี่ ถึงเที่ยงเพื่อนๆต้องถ่ายให้ได้อย่างน้อย2 ครั้งนะถ้าใครถ่ายไม่ได้จะใช้วิธีไหนจะกินไฟเบอร์อะไรอันนี้ จัดไปเลยนะคะหรือว่าจะทำสวนทวารจัดไปเลยแต่ต้องให้ได้2 ครั้งนะอันเนี้ยคือหน้าที่ที่จะต้องทำเนาะแล้วพอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทำน้ำผักผลไม้ แล้วแต่ชอบซึ่งตามสูตรของเนจะทำแบบง่ายๆทำน้ำผักเสร็จก็จะเตรียมอาหารในวันนี้นะคะไปดูกันนะ อันนี้คือมะละกอดิบนะคะเพื่อนๆที่เราเตรียมเอาไว้เป็นเอนไซม์ให้กับเรานะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากเลยเดี๋ยวจะบอกแบบนี้นะทำไมเราต้องทานมะละกอดิบในมะละกอดิบเนี่ยเขามีเอนไซม์ปาเปนที่ไปช่วยทำให้ตะกันในลำไส้ของเราเนี่ยหลุดออกไปนะแล้วก็การทานดิบเนี่ยมันจะหลงเหลือความเป็นเอนไซม์นะถ้าเกิดว่าเราเอาไปทำสุกไปแล้วเนี่ยมันไม่เหลือเอนไซม์แล้วนะคะวัตถุประสงค์ของเราเรากำลังจะ สร้างเอนไซม์และจุลินทรีย์ตัวที่ดีและพวกจุลินทรีย์พวกนี้ชอบของดิบนะจริงๆแล้วอะชอบที่เป็นธรรมชาติเดิมๆเพราะถ้าเราไปปรุงสุกแล้วบางอย่างมันก็จะไม่เหลืออะไรแล้วเราก็จะได้กินแต่ไฟเบอร์นะคะนอกจากเป็นบางอย่างที่เป็นเครื่องเทศแต่วันนี้เราจะมาทานสดกันแต่บางคนบอกว่าทานดิบแล้วมันท้องอืดท้องอะไร ก็ ใช้น้ำ apple cider ช่วยเวลาที่ท้องอืดหรือกินเกลือดำช่วยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ไปเก็บไว้ก่อนเพื่อเราจะ เตรียมอาหารของเราในวันนี้นะ อันนี้คือวัตถุดิบของเรานะส่วนข้าวยังไม่ต้องเตรียมนะคะเพราะวันนี้เราไม่กินข้าว กินได้1ถ้วย แต่ว่าอันนี้มะละกอก่อน จะต้องกินมะละกอทั้งวันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจานแรกกันเลยนะคะเพื่อนๆผักจานแรกที่เราต้องกินให้ได้5จานอันนี้คือจานที่1แล้วนะ ดูซิว่าผักเยอะไปไหม1จานก็ไม่เยอะไปนะคะ กำลังสวยเลย ถุงซิป รีไซเคิลใช้ได้นะคะอย่าทิ้งนะเดี๋ยวเราจะเอาไว้ใส่ผักในพรุ่งนี้นะ อันนี้คือผักที่เราเตรียมเอาไว้แล้วดูสภาพมันก็โอเคนะไม่เยอะไม่น้อยไปเนาะ1จาน จากนั้นเราก็ เนะใช้ความหวานจากกล้วยและได้แมกนีเซียมโพแทสเซียม และสารอาหารต่างๆในกล้วยน้ำว้าเนี่ยมีเยอะนะคะ ซึ่ง เพื่อนๆสามารถที่จะใส่มากใส่น้อยได้มันไม่ได้เป็นอันตรายนะคะกล้วยน้ำว้าบอกไว้ก่อนเนาะจากการที่เนททดลองเนี่ยมันสุดยอดแล้วค่ะกินไปเถอะแล้วเราก็จะได้แป้งที่เป็นแป้งที่ดีกับจุลินทรีย์อันนี้เขาเรียกโปรไบโอติก จุลินทรีย์เขาชอบนะคะเพื่อนๆ
ถ้าใครกินกล้วยน้ำว้าไม่ได้จะไปใช้อย่างอื่นได้ไม่มีข้อห้าม อันนี้เสร็จแล้ว แล้วเราก็เอามาใส่ในโถ ใส่ในโถไปนะ จากนั้น ใส่เกลือดำเล็กน้อย หรือจะไม่ใส่ได้แล้วแต่เลยนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นี่ ไม่บังคับนะ เพราะว่าจริงๆแล้วในผักเนี่ยเขามีโซเดียมอยู่แล้วนะคะ ผักพวกนี้ แต่ว่าผง นี่จะใส่ผงหอมร้อนลงไปนะคะเพื่อนๆ ผงหอมร้อนตัวนี้มันก็จะมีฤทธิ์ร้อนนิดนึงเนาะ ใส่ลงไปด้วย จากนั้นประมาณนี้ 200 เป็นน้ำเย็นเนี่ยก็จะดีนะ ถ้าเรา มีโถแบบธรรมดาเนาะ แล้วก็ใส่ไป ถ้ามันข้นไปเราก็กะเอานะคะ แต่นี้จะลองใส่เอาไปแค่แก้วเดียวก่อน แล้วลองปั่นดูนะ พอดีเครื่องปั่นนี้มันก็เริ่มจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้ว เริ่มเจ๊ง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทำแบบไม่มีเงื่อนไข อันนี้ก็น้ำไม่เยอะไปนะ 1 จานได้2แก้วเลยเพื่อนๆ เห็นปะ ลองชิมดูนะ โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ บางคนเนี่ยกลัวกล้วยไม่กล้ากินกล้วย ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเติมกล้วย แต่ว่ามันจะกินยาก แต่ถ้ามีกล้วยมันจะกินง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ถึงเน้นให้ใส่กล้วยนะ นี่แหละอาหารที่ เซลล์ชอบ จุลินทรีย์ชอบ เซลล์ ภูมิต้านทานชอบ แล้วก็เป็นบ้านให้กับเขาสร้างบ้านให้เซลล์นะคะเพื่อนๆ เครื่องปั่นโถมัน ใบพัดมันเริ่มจะ ทู่ไม่คมแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะไปซื้อใหม่ สั่ง Lazada มาอยู่ ปั่นกล้วยยังปั่นไม่แหลกเลยเพื่อนๆ รสชาติมันจะออกแบบ ผักชีลาวอะ <laughs>
นี่แหละ1จานแล้วนะ เหลืออีก4จาน พอเรากิน4แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปกินส้มตำกินให้ได้4นะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเนี่ยจะสรุปแค่นี้ก่อนเพราะว่าวันนี้นะคะเพื่อนๆจะมีไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะหยุดไม่จ่ายไฟประมาณ9โมงเป็นต้นไปนะคะจนถึงเย็นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะรีบอัพคลิปก่อนคลิปนี้นะแล้วก็จะบอกทุกคนว่า วันนี้ทั้งวันเนี่ย เนี่ยอาจจะไม่ได้ทานน้ำผักได้ถึง5แก้ว เพราะว่าเดี๋ยว9โมงเนี่ยจะไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ส้มตำก็ยังตำได้อยู่ก็คือสโคปก็จะกินอยู่ตรงนี้แหละหมายถึงว่าต้องกิน ปริมาณของผักเนี่ยให้ได้มากกว่าที่จะกินอย่างอื่นนะอันนี้คือเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆส่วนเดี๋ยววันต่อๆไปเนี่ยจะทำคลิปให้ดูใหม่เนาะเพราะวันนี้ต้องรีบอัพคลิปนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เนด้วยการกดติดตามนะกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ